บรรยากาศนะคะ ที่แม่กำปอง นักท่องเที่ยวเยอะเลยวันนี้ อันนี้เป็นรถพาไปน้ำตกแม่กำปอง จ่ายคนละประมาณห้าสิบบาท แต่รถจริงๆอ่ะ พาไปได้ อย่างเราเนี่ยก็รถเอ่อหนึ่งจุดสองซีซีก็ขึ้นได้ ขอบคุณค่ะเอาแล้วตอนนี้ก็เริ่ม start raining แล้วค่ะ ฝนลงแล้วโอ้ย you we are very good luck it's start raining we are finish อ๋อ นี่ you temple
네.
yeah
절.
เนี่ยใช่เอาค่ะนี่ชันนะคะ <laughs> ใช้ความเร็วน้อย ฝั่งขวามือก็คือเป็นน้ำอะค่ะ ไหลเป็นทางเลย เอาละนักท่องเที่ยวมาแล้ว เปียกค่ะ <laughs> เวทอยู่ <laughs> ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอ่า You this is the zone yesterday we visit in the night time เนี่ย
어, 어, 어,
นะเนี่ย
어,
ร้านก็จะประมาณนี้ อ่านี่ค่ะ ร้านนี้คนถ่ายรูปเยอะ อ่า เห็นไหมคะ ผู้หญิงสองคนโพสท่าอยู่ อ่า เอาละ ลุงปุ๊บ ลุงปุ๊ดป้า ป้าเป็ง นะคะ เอ๊ะเราจะได้กินแป้งจี่ไหมเนี่ย ไม่มีที่จอดรถ แล้วก็เมื่อวานเรากินข้าวซอย ร้านอัญชันนะร้านนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ยร้านนี้ ร้านนี้ ร้านนี้ อ่า ตอนนี้ปิด เปิดตอนเย็นมั้งคะอ๋ออ๋อ open now แล้วเนี่ย
음.
อัญชันข้าวซอยเนี่ยอ่าได้อยู่ which one อ๋ออยู่อยู่ข้าวจี่ข้าวจี่อยู่
빨리 빨리.
เย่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 ชิบะ